สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่างอ๊อด ช่างประจำบ้าน เดี๋ยววันนี้จะ เช็ครถหน่อยว่า มีอาการเป็นยังไงบ้าง เช็คสภาพ เดี๋ยวเราจะลองเช็คน้ำมันเครื่องก่อน ไม่ค่อยมีเวลาว่าง น้ำมันเครื่อง ยังโอเคอยู่ในเกณฑ์ ที่ยังโอเคอยู่ ไม่ลด ไม่แห้ง ไม่ล้นเกิน ไปวันนี้ เช็ค ต้องหมั่นเช็คสภาพ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่อง รถอยู่เป็นประจำนะ <coughs> นานๆเราจะมาเช็คสักทีหนึ่ง เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปน่าจะเป็น ถ่ายน้ำมันหล่อเย็น น้ำมัน power ถ่ายไปแล้ว ก็เหลือน้ำมันหล่อเย็น เดี๋ยวมีเวลาว่างๆ เดี๋ยวเรา มาทำกัน กับการถ่ายน้ำมันหล่อเย็น